เราเจอกับการทำงานของกกต.ที่เราไม่แน่ใจว่าเขาอะต้องการอำนวยความสะดวกหรือเขาต้องการอำนวยความไม่สะดวก
อืม
เรามีบาดแผลจากการที่คนเลือกตั้งอยู่ต่างประเทศ หีบเลือกตั้งอยู่ที่ดอนเมืองจำได้ไหม
จำได้
แล้วตกค้างอยู่ที่ดอนเมืองแล้วบอกว่าคะแนนเหล่านั้นน่ะไม่อาจจะเอามานับได้
อืม
เพราะว่ามันเลย
มาไม่ทันอืม
ลิมิตของเวลาไปแล้วมันอยู่นอกกฎกติกา
อืม
เราก็เลยอยู่ในภาวะที่เราไม่ได้บอกว่ากกต.ชุดนี้ทำงานดีหรือไม่ดีนะ
อืม
แต่ประชาชนน่ะขาดความ
เชื่อใจ
ไว้วางใจในการทำงานของกกต.ซึ่งสิ่งนี้มันสะท้อนออกมาในล้านแชร์ของไอลอ
อื ม ครับ
มันล้านแชร์ของไอลอเนี่ยไม่ได้สะท้อนอะไรสะท้อนว่าประชาชนไม่ไว้วางใจกกต.
อืม อือ ๆ อือ ๆ
แล้วเห็นเปล่าว่าคนน่ะมาลงคะแนนเสียงล่วงหน้าแบบนั่งรถเข็น นั่งรถเข็นหามเจ้าหน้าที่แบบยกรถเข็นวีลแชร์ลงบันได
อืม ใช่ ๆ
ซึ่งอันเนี้ยต้องเลือกพรรคเพื่อไทยนะ เพราะว่าเพื่อไทยมี Universal Design ต่อไปเนี้ยทุกตึกอาคารราชการต้องมีทางลาดให้วีลแชร์แต่เลือกตั้งครั้งเนี้ย
ครับ ครับ อืม
เขาอะเดินไม่ได้ แต่เขาเขาต้องการบอกว่าคะแนนของเขาอะ
อา
ส่งไปให้ใคร ทีนี้ถ้าเกิดเขาลงคะแนนแล้วอะอ่ะเขียนจ่าหน้าซองผิด มันควรจะไปจังหวัดนครนายกมันดันไปจังหวัดอยุธยาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แสดงว่าเสียงของเราอะมันถูกบิดเบือน
อืม ครับ
คนอะกลัวสิ่งนี้แล้วการไปจับโกงอะเมื่อก่อนมันจะมีหน่วยงานชื่ออะไรนะ
อืม
องค์กรกลางเหรอ
อืม
องค์กรกลางอะ
พีเน็ต
พีเน็ต อะไรพวกนี้คอยสังเกตการเลือกตั้งแล้วสมัยนี้ก็
อืม อือๆ
วี
อ
ไม่มี
โวต
วีโวตสมัยนี้มัน
อืม
ืม
ไม่มีนะ
เออ
เอออาสาสมัครที่จะไปจับโกงเลือกตั้งก็ไม่มี
ๆครับ อืม ๆ
แล้วปรากฏว่าเอ่อรายชื่อผู้สมัครสสอ่ะที่ติดที่กทมอ่ะดันเป็นรายชื่อของผู้สมัครสสปีหกหก
อือฮึ
อือฮึ
อืม
ไม่ใช่ผู้สมัครเนี้ยคนมันก็เลยสะสมความ
ครับ
ความรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงวะเกิดแบบประชาชนรู้สึกว่าเลือกพรรคนี้ถล่มทลายแต่คะแนนมันออกมาแบบ
เออ ๆ เออ ๆ
ไม่ตรงอ่ะ
ใช่ ๆ
เรารู้สึกว่าคะแนนพรรคนี้มันมาที่หนึ่งแต่ทำไมสุดท้ายแล้วมันไปควรจะได้ห้าหมื่นคะแนนแล้วทำไมมันได้แค่หมื่นคะแนนวะ
เออ อา ครับ
มันก็จะมีคำถามต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดคือหนึ่งล้านแชร์ของไอลออ่ะมันสะท้อนความไม่ไว้วางใจในการทำงานของกกต.
อา